ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจกันแล้วกันครับผม
นักร้องคู่ฮิตติดเมมนะคะเนาะ
แน่
อะ
ก็ให้มัน
ยังก่อน
คู่ฮิตยังเกาะ
คู่ฮิต
ติด
ติดเมม
บอแมนหมอลำดาวรุ่งคู่ฮิตติดดาวหมอลำดาว
ว้าย
โอตี
รุ่งที่กำลังพุ่งแรงอยู่ในขณะนี้จากทีมงานหมอลำคำผุนร่วมมิตรนี่คือ
ครับผม
ค่ะ
พระเอกในดวงใจไหมทองก้องภูธรพร้อมด้วยน้องใหม่พัชรีค่ะพี่น้อง
ครับผมขอฝากไว้ด้วยกันละกันครับผมไหมทองกองภูธรครับผมขอกราบลงแทบตากปิดหมอแคนแฟนหมอลำครับผมพี่น้องชาวสมุทรปราการพี่น้องชาวกทมสู้ผู้สุคนครับผม
ค่ะ
เอา
ขอบคุณหลายๆค่ะจังไดก็ฝากติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อปีหน้ารู้สึกว่าจะได้เข้ามากทมอยู่แม่นบ่เข้ามากับเมารถลงไปเบิ่งก็ได้ดอก
โอ้อีหลา
ให้ป้าป้า
จ้า
มาหัน
ไป
มาหันแม่ก็ลืมถามน้องไม่แม่ค่ะ
แม่ อ่ะเริ่มถามมังไหนคะแม่
เดี๋ยวนี้ในโลกโซเชียลก็กำลังมีข่าวลืออย่างกับโอ้ยยังตอบน้ำประวัติบ่ไหว
แมนครับ
เอาข่าวลือมังไหนคะ
เอาข่าวลือต่างๆนานาเกี่ยวกับศิลปินหมอลองหมอลำแต่ละผู้แต่ละคนพระเอกคณะนี้ย้ายไปคณะนั้นพระเอกคณะนั้นย้ายไปคณะนี้เป็นข่าวที่เกลียวกล่าวมาก
ครับผม
แล้วข่าวของอีหลาเดี๋ยวนี้ก็ให้อีหลาเจรจาสู้พี่สู้น้องคนฟังจักหน่อยแน่
อ๋อ ข่าวที่ว่าน้องไม่สิยายมาอยู่ระเบียบวาทศิลป์นั่นบ่คะ
แม่นค่ะ
จ้า
โอ้ขอแก้ข่าวก็แล้วกันค่ะว่าที่น้องไม่สิยายมาอยู่ระเบียบวาทศิลป์นะขอแก้ข่าวว่าเป็นความจริงค่ะ
โอ้ยบอแมน
อยู่น้ำกันเทศญาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อยู่น้ำกันบัตตังซีนี่ซะ
น้อง น้องไม่พ้นลำค่ะ
โอ้
ไอ้พระไอ้ไอ้ไอ้พระเอกเขาไปพักก่อนแม่
ครับผมพอกันช่วงหน้าครับ
จ้า เดี๋ยวจะพอกัน
มาพบพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการมื้อนี้นะคะดีใจหลายนะคะ
ฮะ กะสมมุติปาการนั่นละถึกแล้ว
ถึกถึกแล้วมันปะค่ะ โอ้
มันเป็น
ไปแล้วสมอง
เมื่อคืนนี่พี่น้องมาหลายหลายเมาคนก็ไม่หอดมองสียืนหลายหลายตะเวนสามทุ่มพระท่านนี่มีคนพอยี่สิบคนพี่น้องเอ๋ย
เออ
มาหาพี่น้องชาวพระประแดงมือนี้มีผลงานเพลงมาฝากพี่น้องเป็นผลงานเพลงซาซาซึ้งๆค่ะอยากให้พี่น้องได้ฟังกันมอบสำหรับผู้ใดที่กำลังอกหักขอเสียงคนอกหักหน่อยค่ะ
อืม ค่ะ
จังสั่นละเกิดมาผู้หายหลาย เป็นผลงานเพลงซึ้งๆนะคะ ผู้ใดที่กำลังมีความรักอยู่ในตอนนี้ได้ฟังรับรองว่าน้ำตาไหลแน่นอนไปฟังกับผลงานเพลงนี้กันเลยค่ะคาราบาว
ฟังค่ะ
เอ้ยเอ้ย
อาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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  เอ้ย
เพลงซึ้งๆจะไหนสิข้าระบ่าวจังสั่นกับนี้
ไปได้เบิร์ดอโลด
ผู้ใดจะไปให้น้ำข้าระบ่าวยี่หลา
เอาแม่มือใดผิดหวังมือใดซ้ำใจฟังเพลงใดก็ให้ได้คือกัน
จ้า แมนเตน้องใหม่
อ่า
แม่นแล้วค่ะมาเยือนพี่น้องมือนี้นะคะได้ยินว่าเสียเล็กมา
แมนค่ะ
เจ้าของพินแคนแดนอีสานเก่า
ผู้ตั้งวงพินแค้นกันอีสาน
แม่นางสิริพร
แมนค่ะ
เว่าเรื่องสิริพรนี่ต้องมาผลงานเพลงนี่
เพลงไหน
เพลงไหนน้องล่ะ
ลำเพลินพบรักที่หัวลำโพง
ป้าชุดแรกของสิริพรเลยตอนนี้
เอาทั้งนอกซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามากันแล้วกันเด้อเดี๋ยวนี้มาฟังบัตรนี้น้องไม้บัตรนี้ลำเพลงลำเพลินกันแล้วกันค่ะ เฮ้ยเสีย
โอ้ยเดชายจากสวนยางไล่สั่นพันธงอยู่ที่หัวลำโพงน้องจากขับพี่สถานีรถรวมความเบาสั่งลาโอกาสหน้ามาพบสมัยสาวน้องไข่สัญญาพี่จากเขานั้นพบกันละกลางวันแสกๆพบกันละกลางวันแสกๆพบครั้งแรกอยู่ที่หัวลำโพงโอ้ย โอ้ย ไวก็ไวโพด
มันสุบะ สุบะทราบกันแต่เรื่องนี้ได้แล้วนี่
เห็นว่าเขาจะเต้นข้างแล้วมันเขาจะอุตส่าห์ฟ้อน
เฮ็ดก็ยังไม่ได้ซ้อมแซกันนี่เว้ย
เออ
จับสีตากหมอกจังมืออยู่
นั่นนั่น
ซาซาแม่อาจารย์ซาซา
เออ
โอ้ย
เอาฟังรอบไหมค่ะ
โอ้ยเดชายจากสวนยางไล่สั่งพันธงอยู่ที่หัวลำโพงน้องจากคักพีสถานีรถรวมความเบาสั่งลาโอกาสหน้ามาพบสมหมายสาวน้องไข่สัญญาพี่จากข้าวนั้นพบกันละกะโอ้ย โอ้ยซากะซาโพดจักสิละแม่ไฟเขาว่า
เป็นอย่างนี้ล่ะ
ผู้ชายงอนอย่าไปง้อต่อไปนี้
เออ
ผู้ทำมีให้พึ่งพาและอาศัย ปากและนิ้วสองอย่างทุกอย่างก็ไวชัย
ว้าว
จะไปง้อทำไม ผู้ชายหำดำดำ นี่ละมองมันได้
จังสั่นแล้ว
เออ
เจไฟโอเจซี
ว่าได้ย่างหมกย่างใจแล้วเขาก็ว่าเอาสันตัวบาทนี่
ว่าเอาเป็นบ่แม่
อืมว่า
นี่แหละผู้ชายสมัยนี้เป็นยังสี่บ่ได้เนี่ยยังเสียเอาไปจะเอาไปจะเอา
อาจังสี่กับจักอียังนี่กินละละยังกี่ห่อยังมาเมาโพดเถอะ
อ้อกันเป็นเด็กหัวรุ่นนี้นี่เผาหีทิมวะ
ว้าย มึงอย่าดูถูกรุ่นนี้นะ
เป็นหยัง
รุ่นนี้ก็ไม่ใช่กันนะนี่
มีอยู่กับว่าแข็งดอกนี่ละน้องไม่ผู้ใส่แบบนี้เขาว่าจังสี่ตะอีลา
มี จ้ะ วางไหนแม่
เขาว่ากุหลาบสวยย่อมมีหนาม
ค่ะ
ชายรูปงามย่อมมีพิษ ผู้ชายก็เปรียบเหมือนเลขคณิต อย่าเก็บมาคิดให้เปลืองสมอง
แม่ไฟ
จ้า
แม่ไฟบอกจังสี่เราน้องไม่อยากสอย
เอาสอยเลยล่ะ
ขอสอยจักบาทเนี่ย
ว่ามา
<coughs> อันนี้อันนี้มาดข้อเด้อ
อืม
<coughs> อันนี้ไอเด้อ
เออเดี๋ยวก็ถือตีนจะหน่อย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินความไปทั่ว
เออ
ข่อยบ่เอามาเอ็ดผัวดอกข่อยล่อสีจะซื้อ ภาษาผู้ชายเนาะ
เอออย่าไปหาเงิน
น้ำแตกและแยกทาง
โอ้
มา
อีนี่
ผลงานเพลงนี้พี่น้องได้ฟังกันกันแล้วกันค่ะ มอบสำหรับผู้ใดที่กำลังหักผัวเขาขอเสียงก็นักผัวเขานะคะ
ก็กูไม่อยากฟังกูอยากเมียเขามาตีกูเลย
แฟนเขาคือเป้าหมายจ้า
เอาด้านนอกซื้อ บัตรตัวเข้ามาด้านในก็แล้วกันค่ะด้านในกำลังระเบิดความมันนะพี่น้องสกุลทุกคนเลยค่ะ
สาวขี้ดื้ออย่างพวกฉัน
อีนี่ขี้ดื้อเด้อนี่
แฟนชาวบ้านคือเป้าหมาย พ่อคนมีแฟนยามใด
เป็นไหน
ใจมันห่าวอยู่ดอง ดอง อยากโดดคุบเอา
เว้ย
โก
คุณจะคุบถึงโตเด้อ
หักขาปะ ปะ ปะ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 
โอ้แต่หักขากับทับนี่เนาะ บ่หักแขนสิเป็นไหน
หักขาปะยัดใส่ของ คนโสดโสดเราไม่มอง คนมีเจ้าของคือเป้าหมาย เย้
เอาเจ้าอาจารย์เจ้าเด้อ
โสดไม่โสดและต้องคนมีแฟนเป็นสโลแกนประจำหัวใจคนที่มีแฟนจังแม่นมักหลายนี่คือเป้าหมายมีไว้พุ่งชนถึงใครสิด่าแย่งแฟนชาวบ้านก็สร้างหัวมันฉันนั้นบ่สนบ่สนบ่สนพ่อคนมีแฟนแลนต่ำแลนสนแลนสนแลนสนทั้งแง่ทั้งมนแนวคนมันใจ คนโสดชิดซ้ายไม่ใช่สเปคนุ่มหนุ่มเด็กเด็กถอยให้ไกลๆแฟนเขาเท่านั้นที่ฉันพอใจลงทุนเท่าไรถึงไม่ถึงกันอยากได้อะไรจัดให้มีเกียร์เราเบียร์สิเลียกินได้ทั้งวันแล้วพ่อคนมีแฟนจังแม่นสุขสันต์ชอบลอยหากันเหมือนบ่ได้เสริม เพราะว่าแฟนเขานั่นคือเป้าหมายที่มีนำไว้ให้เราพุ่งชนฝากบอกคนที่มีแฟนทุกคนให้ระวังตนเตรียมใจให้ดีพ่อหน้าที่ใส่เต้นสัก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 ใช้ความน่ารักปั๊มตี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 ใจอ่อนเมื่อไรเสร็จฉันทันที เพราะสามีเขาคือเป้าหมาย
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณแฟนแฟนแฟนคลับตำรวจชนกลากันเด้อขอบคุณเจ้าหน้าที่รูปล่อตำรวจชนกับความค่ะ
เพราะว่าแฟนเขานั้นคือเป้าหมาย เพราะว่า แฟนเขานั่นคือเป้าหมายที่มีเอาไว้ให้เราพุ่งชนฝากบอกคนที่มีแฟนทุกคนให้ระวังตนเตรียมใจให้ดีพ่อนายุใส่ที่เต้นซัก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 ใช้ความน่ารักปั๊มตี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 ใจอ่อนเมื่อไรเสร็จฉันทันที เพราะสามีเขาคือเป้าหมาย
ศิลปินจากลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรดาวร้ายเสียงใสนี่คือน้องใหม่พัชรีกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าผัวเขาคือเป้าหมายค่ะ
อาสู้ๆนะค่ะ
พบกันช่วงเริ่มเรื่องกันละกันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ